ให้มีความสุขรวยๆครับฮัลโคอนเกรสเลชันมันนี่มันน่ามันน่าไดยซาชิ่ซีซ่ลายี่ซาชิซซ k t เกิดเท่าแก่นะครับทำไมด้ 까 빨리 와서 이거. 어왜 그래? 어디서 아까 저기서 카트 끌고 오다가 카트 거 걸려 가지고 찢어어 어떡하냐?